ห้าวิธีลดความดันโลหิตสูงแบบง่ายๆโดยไม่ต้องกินยา และอาจจะเลิกใช้ยาได้ถ้าทำดีๆทำยังไงครับวันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังใครที่อยากจะลดน้ำหนักเชิญท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์ ในหน้าโปรไฟล์นั้นนะครับให้สังเกตบรรทัดที่สี่ให้ท่านเอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับมาคุยกันอาจารย์มีรายละเอียดและก็ข้อมูลเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธี มอบให้กับท่านครับ สำหรับคนที่มีใบหน้าที่ไม่สดใสเป็นฝ้ากระจุดด่างดำก็ปรึกษาได้นะครับ สำหรับนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการพักผ่อนครับ เราต้องนอนให้พอครับ นอนวันหนึ่ง แปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับอย่างที่สองนะครับ เราต้องออกกำลังกายครับการออกกำลังกายนะครับแนะนำให้เป็นแบบ cardio นั่นก็คือนะครับ ให้หัวใจมีการเต้นนะครับเต้นในที่นี้หมายถึงว่าเต้นเร็วผิดปกตินะครับเต้นประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับครั้งต่อหนึ่งนาที ให้ทำสามสิบ นาทีนะครับอันนี้ก็จะช่วยลดความดันได้นะครับสามครับคุม โรคที่นะครับเกี่ยวข้องกันนะครับเช่นโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็โรคของ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดเพราะสามโรคนี้มันเกี่ยวข้องกัน ข้อที่สี่ครับ คือการกินครับการกินนี่นะครับ ข้อแรกเลยนะครับเราต้องกินข้าวกล้อง ข้าวกอขอสี่สิบสามและข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ น้ำมันนะครับเราจะต้องกินน้ำมันที่ไม่อิ่มตัวเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันจากอะโวคาโดพวกนี้นะครับก็จะช่วยได้นะครับ ส่วนน้ำมันที่อิ่มตัวหรือพวกไขมันทรานพวกคุกกี้ขนมปังพวกนี้เราอย่าไปกินนะครับโปรตีนนะครับเราก็เลือกกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์โปรตีนจากพืช ธัญพืชต่างๆเช่นถั่วนะครับและนะครับ งดนะครับพวก ของเค็ม ของรสเค็มนะครับเราลดแล้วก็พวกของที่ไขมันสูงเราก็ ลด เหล้าเบียร์ การสูบบุหรี่พวกนี้นะครับ งดให้หมดเลยนะครับ ห้าครับเรื่องความเครียดครับความเครียดให้จัดการโดยคิดบวกนะครับหรือ การฝึกนั่งสมาธิ และปล่อยวาง ถ้าท่านลด ความเครียดได้นะครับความดันท่านลงเลยนะครับความดันปกติของคนนะครับคือตัวบนหนึ่งร้อยยี่สิบตัวล่างแปดสิบถ้าใครความดัน นะครับเกินกว่าตัวบนหนึ่งร้อยสี่สิบตัวล่างเก้าสิบอันนั้นคือความดันสูงคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยอาจารย์แชร์ออกไปกดหัวใจรัวๆมาเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับและกดติดตามไว้เพื่อเจอกันใหม่คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับอาจารย์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ